นี่นี่ขุดตรงนี้เลยขุดไปขุดไปขุดเลย ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้
หาอะไรคะลูก หาอะไรคะ
น้ำบด
ฮะ หาอะไรคะลูก ปลูกข้าวเหรอ
มีสันนี้ใหญ่
ใส่กุนเชียงลูกใส่กุนเชียง ไหนขุดหรือยังไหนเสียมเอามาเอาเสียมมา เสียมมาเลย เอาเสียมมาขุดเลย เสียมมาขุดก่อนเลย เสียมมาขุดก่อนเลยเสียมเลย
มันไป
มาลูกไปไป
เราเป็นร้อน
เปร้อนไงลูกเปร้อน
เปร้อน
ไป
ตาวิ่ง
ตาวิ่งตาวิ่ง
ประมาณนี้ มันได้
ทำอะไรคะ เม่นจ๋า ร้อนไหมลูกทำอะไรคะ
ร้อน
เออร้อนเข้าร่มสิคะลูก
เด็กตัวนี้
เอานี่ยายใส่กุนเชียงด้วยแล้วยายใส่กุนเชียงด้วยแล้ว เอา
เด็กตัวไหม
ฮะ
เด็กตัวไหม
แดดร้อนไหมแดดร้อนสิลูกแดดร้อน
แดดร้อนไหมร้อนลูกร้อนร้อนยายใส่กุนเชียงอ้าปากแล้วลูกอ้าปากโอ้ยอ้าปากใหญ่แล้ว เยี่ยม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 
อ่ะไปไหนละ มันร้อนลูกมันร้อนบ๊ายบาย บ๊ายบายนะพ่อไม่ไปนะบ๊ายบายนะ มันร้อนแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบาย